เรียนอาจารย์ประจำวิชาที่เคารพ ดิฉันนางสาวขวัญจิรา บุญประสิทธิ์ เซคชั่น ศูนย์สี่ วันนี้จะมาวิเคราะห์องค์ประกอบวรรณกรรม ในภาพยนตร์เรื่อง อภินิหารตำนานแห่งนาร์เนีย เชิญรับชมรับฟังได้เลยค่ะ
ชื่อเรื่องอภินิหารตำนานแห่งนาร์เนีย ตอนราชสีห์ แม่มด กับตู้พิศวง
เดอะ โครนิเคิลส์ ออฟ นาร์เนีย เดอะ ไลออน เดอะ วิตช์ แอนด์ เดอะ วาร์โดรบ
ดัดแปลงมาจากวรรณกรรมเยาวชนเรื่อง ตำนานแห่งนาร์เนีย ประเทศต้นฉบับที่ผลิต สหรัฐอเมริกา สหราชอาณาจักร ปีภาพยนตร์ที่ฉาย สองพันห้า ชื่อผู้กำกับ แอนดรูว์ อดัมสัน เรื่องย่อ พี่น้องชายหญิงทั้งสี่แห่งตระกูลพีวินซี่ อพยพภัยสงครามจากกรุงลอนดอนไปอยู่ชนบท อาศัยบ้านหลังโตของศาสตราจารย์ชรานาม ดิกเกอรี่ เคิร์ก และแม่บ้านเจ้าระเบียบชื่อ คุณแมคคาลดี้ พวกเขาอยากเปลี่ยนบรรยากาศที่เงียบเหงาจึงเล่นซ่อนหากัน ซูซี่น้องสาวคนสุดท้องแอบอยู่ในห้องว่างที่มีตู้เสื้อผ้าใหญ่ตั้งอยู่ เมื่อเปิดประตูตู้ก็พบดินแดนสู่โลกใหม่ที่ปกคลุมด้วยหิมะ เธอบังเอิญพบฟอนทัมนัสซึ่งมีชีวิตครึ่งคนครึ่งแพะผู้ใจดี เธอจึงทราบว่าโลกใบใหม่นี้คือนาร์เนีย เต็มไปด้วยสัตว์ในนิทานปรัมปรา พอกลับสู่โลกมนุษย์ซูซี่ดีใจมาก ครั้นเล่าเรื่องนี้ให้พี่ๆฟัง ก็ไม่มีใครเชื่อ นอกจากศาสตราจารย์ดิกเคอรี่ เอ็กมันย่องตามน้องสาวเข้าไปในตู้เสื้อผ้าอีกครั้ง ทำให้เขาพบพระราชินีจาดิส และคนแคระชื่อ ดิกาบาเร สารถีขับรถเทียมกวางขาว พระองค์หลอกล่อเอ็กมันด้วยขนมหวาน ให้กลับไปนำพี่น้องทั้งหมดมาที่ปราสาท แล้วจะยกตำแหน่งราชาให้ ซึ่งความจริงแล้วมีคำทำนายว่าอำนาจของนางจะเสื่อมลงเพราะพวกเขาจึงหาทางกำจัดทิ้ง เอ็กมันนำพี่ชายปีเตอร์และพี่สาวซูซานมาสู่นาร์เนียตามแผน การผจญภัยของพี่น้องทั้งสี่จึงเริ่มขึ้น องค์ประกอบภาพยนตร์ แก่นเรื่อง แก่นเรื่องหลัก ในเรื่องหลักการจะเป็นเรื่องราวของความศรัทธาให้พระเจ้าของคริสเตียน ความเชื่อทางศาสนา เรียกว่านาร์เนียคือไบเบิลฉบับวรรณกรรมเยาวชนก็ยังได้ ศาสนาคริสต์สอนว่าต้องยอมรับศรัทธาและรับพระเจ้าเข้ามาในหัวใจ ดังนั้นชาวนาร์เนียก็ต้องยอมรับอัสลานเข้ามาในหัวใจด้วยใจจริง แก่นเรื่องรอง ทัศนะในเรื่องของการให้คนในสังคมประพฤติสิ่งที่ดีงาม ละเว้นการกระทำความผิดเพื่อประโยชน์ส่วนตน อำนาจของความดีที่สามารถลบล้างความชั่วออกไปได้เช่น อัสลานก็มีชัยชนะเหนือความชั่วของแม่มดขาว ทัศนะในเรื่องของความรักของคนในครอบครัว แม้จะขัดแย้งผิดใจกันบ่อยแค่ไหนสุดท้ายทุกคนก็รักกันเพราะเป็นครอบครัวเดียวกัน โครงเรื่อง พี่น้องตระกูลพีวินซี่ทั้งสี่ได้แก่ ปีเตอร์ ซูซาน เอ็ดมันด์ และลูซี่ ต้องอพยพจากในเมืองมาสู่ชนบทเพราะเกิดเหตุสงคราม โดยได้มาอาศัยอยู่ที่บ้านของศาสตราจารย์ดิเกอรี่ เคิร์ก ด้วยความสนุกของพวกเด็กๆจึงได้เล่นซ่อนหากัน จนทำให้ลูซี่ได้พบอาณาจักรนาร์เนีย และได้พบกับสัตว์ครึ่งคนครึ่งแพะ หรือฟอนทัมนัส ลูซี่กลับมาเล่าเรื่องที่พบเจอให้พวกพี่ๆฟัง แต่พวกเขาไม่เชื่อ
มีเพียงเอ็ดมันด์ที่ยังสงสัย จึงย่องตามลูซี่ไปในอาณาจักรนาร์เนีย เขาพบกับราชินีจาดิส นางได้ยื่นข้อเสนอให้พาพี่น้องมาด้วยกันทั้งหมด จะมอบตำแหน่งราชาให้ ซึ่งเป็นอุบายในการหาทางกำจัดไม่ให้บุตรแห่งอดัมหรือธิดาอีฟเข้ามาทำลายอาณาจักรที่นางยึดครองได้จากอัสลาน เจ้าแห่งนาร์เนีย
ซึ่งทางเอ็ดมันด์ก็ได้พาพี่น้องทั้งหมดเข้ามาในอาณาจักรตามแผน ลูซี่พาทุกคนไปหาทัมนัส แต่กลับพบวีเวอร์แทน ทำให้รู้คำสาปนางแม่มดผู้ชั่วร้าย และมีเพียงพวกเขาที่ทำลายมันลงได้ แต่เอ็ดมันด์กลับหนีออกไปพบกับแม่มด จนถูกจับตัวไว้ พี่น้องพีวินซี่ทั้งสามจึงต้องออกเดินทางไปขอความช่วยเหลือจากอัสลาน จนช่วยออกมาได้สำเร็จ แต่อัสลานรู้เงื่อนไขดีของคนทรยศ จึงขอแลกชีวิตเอ็ดมันด์และถูกแทงบนลานหิน ราชินีเปิดศึกกับกองทัพของอัสลาน ซึ่งนำโดยปีเตอร์และเอ็ดมันด์ ซูซานและลูซี่ที่แอบตามอัสลานมาก็ได้พบว่าความจริงแล้วอัสลานยังไม่ตาย และได้กลับไปช่วยกองทัพของตัวเองที่กำลังเสียเปรียบอยู่ และสามารถกำจัดราชินีจาสดิสได้ในที่สุด ทำให้อาณาจักรนาร์เนียกลับคืนสู่ความสงบสุขอีกครั้งหนึ่ง ซึ่งทางพี่น้องตระกูลพีวินซี่ทั้งสี่คนก็ได้ถูกแต่งตั้งเป็นราชาและราชินีแห่งอาณาจักร โดยกาลเวลาผ่านมาทำให้พี่น้องทั้งสี่ได้เติบโตเป็นผู้ใหญ่และได้กลับมาพบกับเสาไฟตะเกียงที่เข้ามาในตอนแรกจึงตัดสินใจกลับสู่โลกมนุษย์อีกครั้ง เปิดเรื่องโดยการสร้างนาฏการณ์เหตุการณ์สงครามโลกครั้งที่สอง กล่าวถึงครอบครัวพี่น้องชายหญิงทั้งสี่แห่งตระกูลพีวินซี่ ที่กำลังเอาตัวรอดและเข้าไปหลบอยู่ในที่หลบภัย เป็นเหตุให้แม่ต้องส่งลูกๆไปอยู่ชนบทชั่วคราว จึงเป็นจุดเริ่มต้นของเรื่อง การดำเนินเรื่อง ดำเนินเรื่องแบบผูกปมความขัดแย้งระหว่างสองพี่น้องและความขัดแย้งระหว่างอัสลานกับแม่มดขาว นำไปสู่สงครามนาร์เนีย โดยเริ่มจากข้อขัดแย้งระหว่างพี่น้องคือเอ็กมันกับลูซี่ เกิดขึ้นเมื่อลูซี่เข้าไปพบดินแดนแห่งนาร์เนียโดยบังเอิญ เป็นการพาทุกตัวละครเข้าสู่ผจญภัยในดินแดนนาร์เนีย เอ็กมันทรยศพี่น้องเพราะอยากเป็นราชา ซึ่งความทรยศของเอ็กมันทำให้เขาต้องตายตามกฎ แต่อัสลานก็ขอแลกชีวิตและถูกแม่มดแทงที่แท่นหิน จุดสุดยอด อัสลานยังไม่ตายเพราะเงื่อนไขยอมเสียสละชีวิตด้วยใจจริงแท้ แท่นหินจะหักและคืนชีพให้อีกครั้ง และได้ชุบชีวิตผู้ที่ถูกแม่มดทำให้เป็นหิน และไปช่วยปีเตอร์และเอ็กมันปราบแม่มดจนสำเร็จ การปิดเรื่อง ปิดเรื่องแบบโศกนาฏกรรมโดยการแต่งตั้งพี่น้องทั้งสี่เป็นราชาและราชินี ส่วนอัสลานก็จากนาร์เนียไป ทั้งสี่เติบโตที่นั่น แต่ในตอนท้ายก็ได้กลับออกมายังเมืองปัจจุบันและยังเป็นเด็กเหมือนเดิม ตัวละคร ตัวละครหลักของเรื่องทั้งในโลกปัจจุบันและในดินแดนแห่งนาร์เนีย แสดงให้เห็นว่ามีการสร้างภาพลักษณ์ที่เหมือนกันระหว่างความดีกับความชั่ว ซึ่งมีสัมพันธ์ที่เกี่ยวโยงกัน ลูซี่เป็นสาวน้อยที่มีจิตใจดีจึงเลือกอยู่ข้างความถูกต้องของอัสลาน ส่วนเอ็กมันที่เห็นแก่ตัวนั้นก็เลือกอยู่ข้างความผิดของแม่มดขาว ตัวละครมิติเดียว ซูซี่เป็นตัวละครมิติเดียวที่มีจิตใจอ่อนโยน เป็นมิตรและใจดีตลอดทั้งเรื่อง แม่มดจิตใจชั่วร้ายตลอดทั้งเรื่อง ตัวละครหลายมิติ เอ็กมันเป็นตัวละครหลายมิติที่มีความสมจริง สมบท สมเหตุสมผล บทบาทของเอ็กมันภายในเรื่องเหมือนกับคนทั่วไปในสังคมที่มักหลงผิดแต่ท้ายที่สุดก็สามารถเลือกเส้นทางที่ถูกต้อง เอ็กมันเป็นตัวละครสีเทาไม่ดีหรือชั่วอย่างที่สุด แม้แกล้งน้องและเผลอไปเข้าข้างแม่มดขาว แต่ในที่สุดก็กลับมาร่วมกับพี่น้องปราบแม่มด ปีเตอร์และซูซาน แม้ตอนแรกจะไม่อยากช่วยอัสลานแต่ด้วยความเห็นใจชาวนาร์เนียจึงยอมร่วมมือต่อสู้กับแม่มดขาว ตัวละครประกอบ ดิเกอรี่ เคิร์ก ฉาก การสร้างฉากและสถานที่ภายในเรื่องสอดคล้องกับรูปแบบนวนิยายเรื่องนี้ที่นำเสนอจินตนาการเหนือความจริงเหมือนอยู่ในเทพนิยาย ทั้งฉากสงคราม บรรยากาศลึกลับของบ้านศาสตราจารย์ในชนบท ฉากเมืองนาร์เนียที่ปกคลุมด้วยน้ำแข็ง และฉากฐานทัพของอัสลานบนภูเขา ทุกฉากทุกสถานที่มีความสมจริงและสะท้อนให้เห็นถึงยุคสมัยของตัวเรื่อง ทำให้เรื่องน่าสนใจและชวนติดตาม
คุณค่า คุณค่าทางอารมณ์ ความตื่นตาตื่นใจในความเป็นแฟนตาซี ซึ่งผู้ชมไม่สามารถคาดเดากรอบของจินตนาการในเรื่องได้ จับทิศทางของเรื่องได้ยาก จึงทำให้ผู้ชมรับทั้งความสนุก ตื่นเต้นและเร้าใจเป็นอย่างดีได้มาก เข้าใจธรรมชาติของมนุษย์จากตัวละครได้มากขึ้น เอ็กมันเคยหลงผิดจึงทำให้ผู้อื่นเดือดร้อนและถึงแก่ชีวิต ผู้ชมรับรู้ได้ถึงความรู้สึกผิดของเขา เข้าใจความรักของคนในครอบครัว แม้จะเสียใจที่โดนทรยศแต่ในทางกลับกันก็ยังยินดีที่จะช่วยเหลือคนในครอบครัวจากอันตราย คุณค่าทางปัญญา เรื่องนี้ให้แนวคิดในเรื่องการเสียสละอุทิศตนเพื่อประโยชน์ส่วนรวม ที่ไม่เพียงแต่ได้รับการยกย่อง แต่ได้การยอมรับอย่างที่แท้จริง ข้อคิดพลังของความสามัคคีจะนำไปสู่ความสำเร็จและชัยชนะ ค่ะ การวิเคราะห์องค์ประกอบภาพยนตร์เรื่องอภินิหารตำนานแห่งนาร์เนีย ก็ได้จบลงไว้เพียงเท่านี้ หากผิดพลาดประการใดก็ขออภัย ณ ที่นี้ด้วยค่ะ ขอบคุณที่รับชมค่ะ